คู่เอกของรายการศึกอีมิเนนแอร์บวกเคียงอุดมสุขครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับผลงานของทนายต่อยสมบูรณ์นิรุติเมธีครับ มาดูเพชรสมิหลาเกียรติเจริญชัยนะครับสกัดทางดังเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ อภิศักดิ์คำละเอียดนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับโชคสตูลครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้าเสือใหญ่ ฟอร์มดีขึ้นมาแบบผิดหูผิดตานะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับ ก่อนหน้านี้นี่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ครับก่อนที่เจ้าเสือใหญ่จะขึ้นเวทีนี่ยี่สิบสี่ไฟแพ้เพียงคนเดียวครับนั่นก็คือแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ครับ คนอื่นนี่ชนะมารวดเลยนะครับ สามไฟสี่ไฟครับคละเคล้ากันไปครับจากนักมวยแปดคนนะครับ กระดูกมวยประสบการณ์มวยอยู่ที่เพชรสมิหลาแน่นอนครับ เหรียญงานไปที่ช่วงล่างครับ ความสดความแรงอยู่ที่เจ้าเสือใหญ่ครับ นี่เป็นยกที่สองนะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เพชรสมิหลาต่อสิบเก้าครับ เพชรสมิหลานี่แพ้กาก้าแปะมินบุรีมาครับก่อนหน้านั้นเสมอกาก้าที่ยะลาครับ ส่วนเจ้าเสือใหญ่นะครับชนะน็อกยกสองเพชรระยองสอบุญยงยศชนะน็อกยกสามไม่โทสิทธิ์กำนันใหญ่ชนะคะแนนศักดิ์ศรีชอพัชรพลครับ แรงจัดขึ้นมาครับ กรรมการนี่เป็นอนันต์เปี่ยมสุคนนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่อภิศักดิ์คำละเอียดครับ เตะซ้ายไม่โดนครับเจอเจาะยางครับนี่ครับเน้นเจาะยางครับเพชรสมิหลา ดูครับจะร้อนแรงต่อเนื่องหรือเปล่าครับหมัดหนึ่งสองสามเจาะยางครับเจ้าเสือใหญ่ยังนิ่ง หมัดขวาตรงครับเจ้าเสือใหญ่ครับ เจาะคืนครับนี่โอ้เก็บอาการดีมากครับ เดินเข้าหาด้วยครับ หมัดขวาครับต่อยแม่นครับเพชรสมิหลาก็พยายามจะเอาคืน สามไฟหลังของทั้งคู่นี่ ฟอร์มนี่สวนทางนะครับ เพชรสมิหลายังไม่ชนะใครนะครับแพ้เสมอ แล้วก็แพ้ ส่วนเจ้าเสือใหญ่ครับน็อกน็อกแล้วก็คะแนนครับ อนันต์ก็สับมือชกเดินครับเตะขวาไปเกี่ยวอือหือ ถีบทำลายจังหวะไว้ครับ นี่ครับเล่นงานช่วงล่างตลอดครับเพชรสมิลา เอาคืนครับเจ้าเสือใหญ่อาแล้วก็เตะขวาสวยครับ เจอแข้งขวาของเจ้าเสือใหญ่ครับ ตามรูปเกมนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ ยังนิ่งอยู่ทั้งคู่ครับ ยังโต้ได้ตลอดครับหมดยกครับ หมดยกที่สองครับ ยกที่สามครับลุยกันต่อครับเจ้าเสือใหญ่เตะครับเพชรสมิลาก็เล่นงานลำตัวครับแล้วก็ช่วงล่าง เป้าหมายอยู่ตรงนั้นครับ เจาะยางครับ นี่ครับ เน้นเจาะล่างครับอ้าวแม่โดนบ่อยๆไม่ดีนะครับแต่ว่าเก็บอาการดีครับเจ้าเสือใหญ่ ท้าทายซะด้วยครับเตะขวาไป จะยกจะยกหนีลูกเกี่ยวขาเนี่ยครับ เอาเตะซ้ายครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ทีเดียวครับเอาละครับเตะขาอีกทีหนึ่งอ้าว โอ้เจ็บแล้วครับ ออกอาการครับโอ้ออกอาการอย่างนี้ ไม่ได้ครับ นักมวยโอ้แล้วก็ทิ้งตัวเลยครับเจ้าเสือใหญ่ครับ โอ้โห โอ้ไหวไม่ไหวครับ กรรมการอนันต์นับครับ โอ้ไปออกอาการนิดเดียวนะครับ ที่เหลือนี่โอ้โหไม่ต้องขอก็ให้ครับแล้วก็อีกสองทีครับเรียบร้อยไปเลยครับ ยุติการแข่งขันครับโอ้ สายหน้าเลยครับเจ้าเสือใหญ่ครับเนี่ยครับ กระดูกมวยประสบการณ์มวยครับ ร้อนแรงก็จริงแต่มาเจอลูกหนักๆแบบนี้ พ่ายเทคนิคน็อกเอาท์ในยกสามเลยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เสียของนะครับหนึ่งนาทีสามสิบห้าวินาทีนะครับในยกสามครับ ก็ดีใจกับทางด้านของเพชรสมิหลานะครับที่แจ้งเกิดได้สำเร็จครับ เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับ แพ้ไฟเดียวก็ไม่ใช่แพ้ทั้งชีวิตครับไฟหน้ายังกลับมาได้ครับขอให้อย่าท้อซะก่อนเท่านั้นแหละครับสำคัญที่สุดละห้ามท้อ